สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กะมาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้องพิมพ์เนาะค่ะ น้องพิมพ์นี่เพิ่นฝันเห็นคนถูกตัดหัวเนาะค่ะ กะความฝันของน้องพิมพ์สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องพิมพ์พร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องพิมพ์อีกเทื่อหนึงเนาะค่ะกะน้องพิมพ์เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
กะให้น้องพิมพ์นี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเฮาฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ มื้อนั้นเนาะค่ะ ฝันคืนวันพระนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
วันพระที่ผ่านมานี่นะค่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นผู้ชายผู้เฒ่าผู้หนึ่งหน้าโหดๆแน่น่ะนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นจับคนมาบ่ฮู้ว่าจับมาหยังอะนะค่ะ ที่แรกนั่น เฮาก็ลี้ๆเนาะค่ะลี้เบิ่งในพุ่มไม้อะนะค่ะ
ค่ะ
<coughs> ก็มีผู้ชายสามคนมานำผู้ชายหน้าโหดๆนะค่ะ
ค่ะ
สิว่าเป็นลูกน้องก็แม่นน่ะนะค่ะ
ผู้เก่าบ่น่ะพิมพ์
ค่ะ
เมืองส่งก็บ่แม่นบ่คือผู้เก่าเลยค่ะ
ผู้ที่ตัดมือแต่ตอนนั้นนะคะ
ค่ะ บัดนี้ มันก็เอาคนมาทรมานแหมค่ะ มันก็ตีก็เฆี่ยนมา บัดนี้ มันก็มีแม่หญิงผู้หนึ่งแหมค่ะ ถือบักเฒ่าละผู้เฒ่านั่นล่ะค่ะ ตัดหัวค่ะ
ค่ะ
มันสับออกคือตัดหัวปลาเลยค่ะจับปึ๊บเลยน่ะนะค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือตัดหัว
ค่ะถูกตัดหัว
อ๋อค่ะ
บัดกับพวกที่มานำจักผู้หญิงจักผู้ชายจักคนทั้งใดแล้วค่ะก็ฮ้องอะ เทิงฮ้องเทิงไห้อะนะเนาะความย้านเนาะค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้มันก็บัดนี้ก็มีรถคันสีดำผ่านมาแบบว่ามาจอดน่ะนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเมืองลักษณะก็เป็นรถเหมือนรถปูเจ้าของอะนะคะปูค่ะ
ค่ะ
เมืองลักษณะรูปร่างมันก็เป็นตะแมนสีดำอะนะค่ะปิกอัพนะคะ
ค่ะ
บัดนี้เสร็จแล้วมันก็ลากศพมันขึ้นรถนะคะศพแม่หญิงที่ถูกตัดหัวนะ
อ๋อค่ะ
มันก็ไล่คนขึ้นทั้งรถน่ะนะคะ ไล่ขึ้นไปเลย ไล่พวกที่มันจับมาล่ะค่ะ ไล่ขึ้นไปเลือดก็ยังอาบอยู่เลยเด้อค่ะ
อ๋อ
บัดนี้ ก็หมูบเนาะค่ะเนาะย้านเขาเห็นเนาะค่ะ
ค่ะ
ย้านเจ้าของก็ถูกจับไปอะนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ เมืองส่งคือมันสิวิดตา
อ๋อ
แต่บัดนี้ความฝันนั้นหันไปอีกทางหนึ่งบัดเห็นอีกเดี๋ยวบัดนี้ค่ะ
อ๋อ
เห็นมันเอาไปทรมานเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันเอามายิงแต่ละคนตีตีลูกน้องมันตีนะคะ แน่เมืองนะคะเจ้าของก็มูบอีกแล้วค่ะมูบย้านมันเห็นน่ะนะค่ะ
แอบเบิ่งบ่ค่ะ
แม่นค่ะหลีเมืองนั่นนะค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้ มันตีบัดนี้แม่หญิงที่ถือเอาไปนะถือตัดหัวนะมันเอามาหั่นเป็นท่อนไหมค่ะ
อื
มันเอามาบ้องเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนจังซี่นะค่ะ
ม ค่ะ
บ้องไปบัดซุมที่ว่าได้ถูกตีถูกฆ่าหยังน่ะก็ถูกเฆี่ยนอยู่หั้นติล่ะค่ะ ต
ถ้ารุ่นอียู่หันบ่โอ้ยเนาะ
แม่นค่ะ พวกนั้นก็เทิงตีเทิงหัว คือมันเอาคนมาทารุณจั่งใดบ่รู้นะคะในความฝันน่ะ
ค่ะในความฝันเนาะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ก็แนมเบิ่งมันก็หั่นเป็นบ้องเป็นบ้องหั่นป้องแขนน่ะนะคะหั่นเป็นบ้องเป็นบ้องนำแขนน่ะนะค่ะ
หั่นผู้หญิงบ่ค่ะ
แม่นค่ะ หั่นผู้หญิงถูกตัดหัวน่ะนะค่ะ
อ๋อ
แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังมันคือตัดน่ะนะคะแต่ว่าเราแฮ่งแนมระยะอันนี้เราก็เห็นว่ามันตัดเอามาตัดหัวน่ะนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยแนมเบิ่งมันก็เอามาหั่น หั่นว่าแม่นหั่นหมูว่าโลดนะคะหั่นตัดบ้องตัดบ้องหั้นนะค่ะ
อื ม
ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนจั่งซี้แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนออก
จนบ่เหลือความเป็นคน
แม่นค่ะ จนบ่เหลือคำว่าคำเป็นคนเลยล่ะค่ะ
เพิ่นตัดแล้วเพิ่นเอาไปใส่ท่อนเป็นท่อนน่ะ
ก็เลย ก็บ่รู้นำเพิ่นค่ะ ว่าเอาไปไสแต่ว่าแฮ่งรู้เมื่อขึ้นมาก็ตื่นก่อนน่ะนะคะ เพราะว่าแฟนปลุกไปกรีดยางอะนะค่ะ มันฮอดเวลาไปกรีดยางอะนะคะ
อ๋อ
ก็เลยตื่นขึ้นมาเลยเว้าให้เขาฟังนะคะ
อืม
เพราะว่าความฝันเจ้าของมัน ฝันเป็นตาย้านน่ะนะคะ
มันแปลกเนาะ
มันแปลก
ค่ะ
ที่แรกในความฝันนั่นเขาตัดหัวแล้วเลือดอาบนี่ ก็เอาขึ้นรถกระบะสีดำไป
ค่ะ
บัดนี้ว่าแม่นสิเสียไปแล้ว
แม่นค่ะ ว่าแต่สิเสียไปแล้ว แต่หันไปก็ยังเห็นอีกเทื่อหนึ่งหั้นนะค่ะ
อ๋อ แต่ว่ารถคันสีดำนั้นบ่เห็นแล้ว
รถคันสีดำมันบ่เห็นค่ะ แต่ว่าแนมเบิ่งนั่น
ยัง
คือรถปู่เจ้าของอะนะคะแนมเบิ่งในอันนี้
ค่ะ
อืม
ในความฝันที่แรกนั่นฝันว่าเขานี่เอาร่างผู้หญิงผู้นั้นนั่นขึ้นรถไปแล้ว
ค่ะ
บัดนี้คิดว่าสิหนีไปแล้ว เสียไปแล้ว
ค่ะ
ผัดกลับมาแนมนี่ แนมเห็นอีกเป็นผู้หญิงผู้เก่า
เป็นผู้หญิงผู้เก่าค่ะถูกตัดหัวค่ะ
ถูกหั่นบัดนี้
บาค่ะ เอามาหั่นเป็นบ้องเป็นบ้องว่าแม่นหั่นหมูพู้นแหล้วค่ะ
ค่ะ
บัดพวกที่เขาจับไว้นั่นมีแต่ผู้หญิงบ่คะน้องพิม
รวมค่ะเทิงหญิงเทิงชายค่ะ จักมันไปได้มาแต่ทางใดก็บ่รู้ในความฝัน
ก็เฆี่ยนตี ร้องโอดโอยกัน ครวญครางกันคับทีปเลยแม่นบ่
ค่ะ สิว่าบ่เคยฝันแนวนี้ก็เคยฝัน แต่ก็บ่เคยถูกเป็นตาย้านหลายปานนี้นั่นนะค่ะ
ค่ะในความฝันนั่นเพิ่นจับได้จักคนเทิงผู้หญิงผู้ชาย
มันหนูก็บ่ได้นับเนาะค่ะ เทิงหญิงเทิงชายมันรวมกันมันไล่ขึ้นรถน่ะแหมค่ะ
ค่ะ
อ๋อเต็มนะเทิงรถเลยบ่คะ
ค่ะ เต็มเทิงหลังรถเลยค่ะ รถก็ว่าแม่นรถปู่เจ้าของหั้นแหล้วค่ะ
อ๋อรถปู
มันคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ
่
คุ้นลักษณะท่าทาง
ค่ะคุณลักษณะท่าทางของรถน่ะนะค่ะ แต่ว่าแฮ่ง
ค่ะ
ผู้เฒ่านั่นก็บ่รู้จักอีก สิว่าคล้ายคือตอนเห็นตัดนิ้วน่ะก็มันก็คล้ายๆอยู่ค่ะ แต่ว่าเห็นมันคือสิบ่แม่นผู้เก่า เป็นผู้เฒ่านะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ความฝันนี่น้องพิมไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปเห็น
มันบ่รู้ค่ะ นอน ทีแรกก็นอน มื้อนั้นบ่ได้ไหว้พระนำล่ะค่ะ คืนวันพระนะค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยฝันไปลวงๆเลยๆ
บัดนี้คือที่น้องพิมเห็นนั่นมันเป็นป่าหรือเป็นจั่งใดในความฝัน
มันก็สิว่า มันเป็นเหมือนป่า ป่าแบบว่า ป่าเหมือนในไร่นาเรานี่แหมค่ะ
อืมเหมือนอยู่ทุ่งนาเนาะ
สิเป็นแม่นค่ะ มันก็สิมีกกไม้ก็สิมีแบบว่าห่างๆคือแบบป่าไร่นาบ้านเรานะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องพิมพ์ก็เลยแอบเบิ่ง
ค่ะ
อืม
วันนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ
เลขทะเบียนรถนี่จำได้บ่คะ
จำได้ค่ะ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถนั่น 0189 ค่ะ
0189
ค่ะ
0189
ก็
เลขทะเบียนรถกระบะเนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ ก็สิเอามาตัดหน้าตัดหลังเอานั่นนะค่ะ
เนาะ
ตัดเลนเอาเนาะ
ค่ะก็ถือกับเลขมักแน่ล่ะค่ะ 89 นะค่ะ
ค่ะ
ก็เว้าให้ผู้เฒ่าอยู่เรือนฟังเพิ่นก็ว่าคนตัดหัวก็ผู้หนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สิเป็น 10 เพราะว่าตายก็ศูนย์เนาะค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็คิดไปจั่งซั้นนะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ในใจนั้นมักคือมัก89กับ10
ค่ะพอดีมันก็มาถูกทะเบียนรถนำหั้นนะ
พอดี อ๋อ ค่ะ มันมาตรงกันกับทะเบียนรถเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ
อายุน้องพิมพ์นี่อายุเท่าใดล่ะคะ
23 ค่ะ
อายุ23 ปีเนาะค่ะ อายุคนฝัน
ค่ะ
คนในฝันนั่นบ่มีคนรู้จักเลยแม่นบ่น้องพิมพ์
บ่ค่ะ บ่มีคนรู้จักแล้วบ่มีคนเคยบ่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนั่นนะค่ะ
อ๋อ ค่ะ มันคืออย่างเดียวที่คุ้นในฝันเลย คือจำได้เลย คือว่าแม่นรถกระบะคันนั้น
แม่นๆจำได้เลยว่า
ที่มารับคน
ค่ะ จั่งว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ฟ้าวแล่นลงไปเบิ่งเลยเด้อค่ะ มาแต่กรีดยางน่ะ
อ๋อ
แล่นไปเบิ่งอยู่เรือนเพิ่นนั่นนะก็เลยสอนให้เจ้าของเพิ่นฟังอยู่ดอกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วก็บ่เคยฝันเกี่ยวรถเพิ่นจักเทื่อบ่น้องพิมพ์
บ่ค่ะ บ่เคยฝันเกี่ยวจักเทื่อ
ค่ะ ตัวเลขของน้องพิมพ์ก็ตัวที่มักก็89กับ 10เนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนรถก็0189แม่นบ่คะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้องพิมพ์ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องพิมพ์หลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องพิมพ์นี่เพิ่นฝันเห็นคนถูกตัดหัวเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นถูกตัดหัวหั่นศพขึ้นรถคันสีดำๆเพิ่นว่าเนาะค่ะก็เหมือนรถปู่เพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม กะ เลขทะเบียนของรถเพิ่นกะ0189 8910เนาะค่ะกะ16พฤศจิกายน2566ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ